เห็นแต่งตัวสวยๆแบบนี้ทายสิหญิงกำลังจะไปไหน เฉลยเลยก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลากำลังจะไปงานค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปงานนะคะ ระหว่างทางค่ะ กลัวจะหิวนะคะ หญิงก็เลยต้องทานกาแฟนาคานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้วนะคะ หญิงก็จะทานเพียง1ซองเท่านั้น เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ หญิงทานไปแล้ว2ซองนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ฉีกซองค่ะ มื้อบ่ายนะคะ นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูเนื้อเขามาดูเนื้อเขา นี่ แม่ หน้าเราที่ว่าเนียนนะคะ ยังสู้เนื้อกาแฟนาคาไม่ได้เลยนะคะ อุ้ย แล้วง่ายๆเลยค่ะนี่ เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปแบบนี้ เอาประมาณนี้พอนะคะ เพราะว่าหญิงเป็นคนที่ชอบกินกาแฟแบบเข้มข้นนะคะ คนให้เข้ากัน แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ละลายแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่หญิงเนี่ยมันขาดไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินจุกจิกเนาะ พอได้มาทานกาแฟนาคานะคะ ก็รู้สึกว่ามันคุมหิวได้ดี ก็ถือว่าเป็นเพื่อนซีเพื่อน love เลยนะคะ ถ้าใครอยากที่จะดูแลรูปร่าง เปลี่ยนตัวเอง รู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยฉันไม่ไหวละ ฉันใส่อะไรก็ไม่สวย อยากที่จะให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ก็ต้องซองนี้เลยค่ะ naka coffee และตอนนี้เขามีโปรด้วยนะ อยากจะรู้ว่ามีโปรอะไรบ้าง ดูได้เลย หอม อร่อย นัว